ครับเรียนประธานสภาที่เคารพครับกับผมพริษฐ์ วัชรสินธุในฐานะกรรมาธิการผู้สงวนความเห็นนะครับจะขออภิปรายต่อที่ประชุมให้พิจารณาปรับลดงบประมาณรวมของประเทศอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานครับผมยอมรับว่าผมมีความกังวลเกี่ยวกับงบประมาณ สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาทที่เรากำลังพิจารณากันอยู่ในวันนี้ผมค้นพบครับว่าปัญหาใหญ่ที่สุดนั้นที่เราเผชิญอยู่ไม่ใช่ว่าประเทศเราไม่มีเงินแต่เรากำลังใช้เงินผิดจุดไปกับหลายส่วนที่ยังไม่ตอบโจทย์ไม่จำเป็นและไม่เป็นธรรม ผมได้ข้อสรุปครับว่าทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นจากการตั้งงบประมาณโดยไม่คำนึงถึงสี่ภาพสำคัญนั่นก็คือภาพกว้าง ภาพใหญ่ภาพไกลและก็ภาพรวมครับ ข้อบกพร่องที่หนึ่งครับคือการจัดสรรงบประมาณโดยไม่มองภาพกว้าง ปัจจุบันงบประมาณเราถูกจัดสรรโดยไม่มองภาพกว้างของคนทั้งประเทศเพื่อพยายามจะกระจายงบประมาณและโครงการต่างๆไปสู่ทุกจังหวัดอย่างเป็นธรรม หากเรายกตัวอย่างโครงการถนนและโครงการน้ำที่รวมกันก็เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบลงทุนทั้งหมดเราจะเห็นครับว่างบประมาณนั้นมีความกระจุกตัวอยู่ในบางจังหวัดอย่างชัดเจน สำหรับโครงการซ่อมถนนของกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทเราจะเห็นครับว่าเจ็ดจังหวัดที่ได้งบประมาณสูงสุดนั้นรวมกันแล้วได้งบประมาณสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบทั้งประเทศ ถ้าเราไปดูโครงการปรับปรุงแหล่งน้ำของกรมชลประทานเราก็จะค้นพบเช่นกันครับว่าเจ็ดจังหวัดที่ได้งบประมาณสูงสุดนั้นรวมกันแล้วได้งบประมาณสูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของงบทั้งประเทศ ผมไม่ได้บอกนะครับว่าการจัดสรรงบอย่างเป็นธรรมหมายความว่างบโครงการถนนและโครงการน้ำนั้นจะต้องมีปริมาณที่เท่ากันในทุกจังหวัด แต่การจัดสรรงบนั้นจำเป็นที่ต้องให้น้ำหนักต่อปัญหาของประชาชนทุกคนในทุกพื้นที่อย่างเท่ากัน ท่านประธานครับสิ่งที่น่ากังวลตอนนี้ก็คือเราไม่แน่ใจครับว่าจังหวัดที่ได้รับงบประมาณสูงสุดสำหรับการซ่อมถนนหรือปรับปรุงแหล่งน้ำเป็นจังหวัดที่มีปัญหาเรื่องถนนและเรื่องน้ำมากกว่าจังหวัดอื่นจริงหรือไม่ เพราะพอเราไปดูงบซ่อมถนนครับเราก็จะสังเกตเห็นครับว่าแม้พรรคต้นสังกัดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะมีสสเขตใน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของทุกจังหวัดทั่วประเทศแต่ถ้าเราดูแค่เฉพาะเจ็ดจังหวัดที่รับงบสูงสุดเราจะเห็นว่าพรรคนี้กลับมีสสเขตในทั้งเจ็ดจังหวัดหรือคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเราไปดูงบปรับปรุงแหล่งน้ำครับเราก็จะสังเกตเห็นว่าแม้พรรคต้นสังกัดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะมีสสเขตใน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทุกจังหวัดทั่วประเทศแต่ถ้าเราเอาเฉพาะแค่เจ็ดจังหวัดที่รับงบสูงสุดพรรคนี้ครับกลับมีสสเขตในถึงสามจากเจ็ดจังหวัดหรือว่าคิดเป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานครับ ตัวเลขไม่เคยโกหกใครและผมคิดว่าคำถามที่ประชาชนทั่วประเทศคงอดสงสัยไม่ได้ก็คือรัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณโดยคำนึงถึงความเดือดร้อนของทุกคนอย่างเป็นธรรมหรือว่าจัดสรรงบประมาณบนพื้นฐานของผลประโยชน์ทางการเมืองของตนเอง ข้อบกพร่องที่สองครับคือการไม่มองภาพใหญ่ ปัจจุบันครับงบประมาณเราถูกจัดสรรโดยการขาดการจัดลำดับความสำคัญและการคำนึงถึงปัญหาภาพใหญ่ของประเทศอย่างเพียงพอจนทำให้งบนั้นถูกจัดสรรแบบเบี้ยหัวแตกที่แบ่งออกเป็นโครงการเล็กๆที่นำไปสู่การแค่ได้ทำมากกว่าทำแล้วแก้ปัญหาได้จริง จากทั้งหมด สองพันห้าร้อย กว่าโครงการนะครับเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโครงการที่มีมูลค่าน้อยกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ท่านประธานครับถ้าสมมติคนไทยคนหนึ่งนะครับในอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้าไม่มีข้อมูลอะไรเลยเกี่ยวกับประเทศไทยในวันนี้นอกจากการได้อ่านเอกสารงบประมาณเขาจะไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าปัญหาใหญ่ที่สุดของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นคืออะไร เขาจะไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าประเทศเรากำลังต่อสู้กับปัญหาความเหลื่อมล้ำที่ต้องการการเพิ่มสวัสดิการให้เพียงพออย่างเร่งด่วน เขาจะไม่มีทางรู้เลยครับว่าประเทศเรากำลังอยู่ในช่วงที่ต้องเร่งลงทุนในการสร้างงานใหม่ๆเพราะว่าการพัฒนาเศรษฐกิจตามแนวทางเดิมก็อาจจะไปต่อได้ยากในโลกหลังโควิด และเขาก็จะไม่มีทางรู้เลยครับว่าประเทศเรากำลังพยายามกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่นเพราะว่างบส่วนใหญ่ยังถูกกำหนดโดยราชการส่วนกลาง ถ้าการจัดสรรงบประมาณของเรานะครับยังไม่สามารถฉายภาพให้เราเห็นได้ว่าปัญหาที่สำคัญเร่งด่วนที่สุดของประเทศเราคืออะไรผมคิดว่านี่เป็นสัญญาณที่บ่งบอกได้ชัดแล้วครับว่างบประมาณเรายังไม่ตอบโจทย์ ข้อบกพร่องที่สามครับคือการไม่มองภาพไกล งบประมาณปัจจุบันเรานะครับถูกจัดสรรโดยการมองแค่การแก้ปัญหาในระยะสั้นแต่ไม่คิดเผื่อในระยะยาว นอกจากหนี้สาธารณะที่เพิ่มขึ้นในทุกๆปีประเทศเรายังต้องเผชิญกับอุกกาบาตใหญ่อีกสองลูกครับที่กำลังพุ่งตรงมาทำลายความมั่นคงในชีวิตของคนไทยทุกคน อุกกาบาตลูกที่หนึ่งครับคือปัญหาสังคมสูงวัย แต่ในขณะที่ทางรอดของวิกฤตนี้ส่วนหนึ่งนะครับอยู่ที่การส่งเสริมการออมในหมู่คนวัยทำงานซึ่งรวมถึงแรงงานอิสระแต่งบที่เราเตรียมให้กับสำนักงานประกันสังคมกลับเพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งจุดหก เท่าทั้งที่เราก็รู้ครับว่าจำนวนผู้ประกันตนนั้นจะเพิ่มขึ้นประมาณสามเท่า อุกกาบาตลูกที่สองครับคือปัญหาภาวะโลกรวน ในขณะที่ภาวะโลกรวนและภัยพิบัติที่ตามมานะครับมีโอกาสที่จะสร้างความเสียหายให้กับประเทศเราไม่น้อยไปกว่าสงครามในอดีตแต่งบจัดการผลกระทบของภาวะโลกรวนทั้งหมดยังน้อยกว่าแค่ส่วนต่างของงบบุคลากรกลาโหมที่เพิ่มขึ้นในปีนี้ ข้อบกพร่องสุดท้ายครับข้อบกพร่องที่สี่คือการไม่มองภาพรวม ปัจจุบันครับงบประมาณเราถูกจัดสรรบนฐานของระบบราชการที่ทำงานแบบไซโลหรือแบบแยกส่วนตัวใครตัวมันโดยไม่ได้พยายามมากพอที่จะมองภาพรวมหรือบูรณาการสิ่งที่ทำอยู่อย่างจริงจังเพื่อประหยัดงบประมาณและเพิ่มประสิทธิภาพของงาน ในระดับโครงการครับเราเห็นการตั้งโครงการที่ซ้ำซ้อนกันทั้งระหว่างแต่ละกระทรวงหรือภายในกระทรวงเดียวกัน หรือในระดับองค์กรครับเราก็เห็นหลายหน่วยงานที่มีภารกิจคล้ายกันแต่กลับถูกบริหารแยกจากกัน เรามีสองหน่วยงานนะครับที่รับผิดชอบเรื่องงานของรัฐสภาแต่ประชาธิปไตยเราก็ยังถูกจัดว่าเป็นประชาธิปไตยแบบตกหล่นบกพร่องโดยดัชนีประชาธิปไตย เรามีสามหน่วยงานครับที่รับผิดชอบเรื่องการต่อต้านการทุจริตแต่ดัชนีความโปร่งใสของเราก็ลดลงมาติดกันสี่ปี เรามีสามหน่วยงานครับที่รับผิดชอบเรื่องการเก็บรายได้แต่เราก็ยังเก็บรายได้ต่ำกว่าเป้าและเรามีหกหน่วยงานจากสี่กระทรวงนะครับที่รับผิดชอบเรื่องน้ำแต่ประชาชนก็ยังเข้าไม่ถึงแหล่งน้ำอย่างทั่วถึง แม้ผมเชื่อนะครับว่าทุกหน่วยงานมีเจตนาที่ดีแต่ทางออกของปัญหาต่างๆของประเทศเรามันไม่ได้อยู่ที่การตั้งหน่วยงานใหม่ๆที่มาทำงานซ้ำซ้อนกันครับแต่มันอยู่ที่การปฏิรูประบบราชการให้หน่วยงานที่มีภารกิจคล้ายกันถูกบริหารอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเพื่อช่วยลดขั้นตอนและเพิ่มความคล่องตัวของหน่วยงานซึ่งจะนำไปสู่ทั้งการประหยัดและการเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้งบประมาณ ท่านประธานครับ หากสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ยังยืนยันที่จะไม่ปรับปรุงแก้ไขงบประมาณฉบับนี้ ทั้งๆที่งบประมาณถูกจัดสรรโดยไม่คำนึงถึงทั้งภาพกว้าง ภาพใหญ่ ภาพไกล และภาพรวมของประเทศ ผมกังวลครับว่าประชาชนหลายคนในทั่วทุกมุมของประเทศ จะไม่เห็นภาพอนาคตของประเทศไทย และจะไม่เห็นภาพอนาคตของพวกเขาในประเทศนี้ ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับ